คนที่เข้ามาในชีวิตเรามี 3 ประเภทโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ประเภทที่ 1 คือคนที่รักเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เขาจะสนับสนุน เขาจะช่วยเหลือเราตลอดทุกเรื่องไป ประเภทที่ 2 ก็คือคนที่เฉยๆกับเรา เขาจะไม่รู้ไม่ชี้ไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายอะไรกับเราทั้งสิ้น ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม มันจะไม่สามารถไปทำให้เขาสะทกสะท้านเกิดขึ้นมาได้ อันดับสุดท้ายกลุ่มนี้ก็คือว่าคนที่ไม่ชอบเรา ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหน ไม่ว่าเราจะทุ่มเทอย่างไรก็ตาม คนกลุ่มนี้ครับ เขาก็ไม่ชอบเรา ไม่ได้รักเรา ไม่ได้หวังดีกับเรา แถมมิหนำซ้ำยังเอาเราไปพูดในทางเสียหายๆด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเราเองอะครับไม่ควรที่จะเอาเวลา เอาทรัพยากรและเอาศักยภาพของเรา เพื่อที่จะไปสร้างแรงจูงใจให้คนที่ไม่รักเราครับ เบี่ยงเบนมาสนใจในตัวเรา เพราะมันจะเกิดความสูญเปล่า และมันไม่เกิดคุณค่าอะไรเลย ที่จะไปเปลี่ยนใจเขา เราลองหันกลับมาดูสิครับว่า ลองมาให้เวลา ลองมาทุ่มเท และลองมามองดูสิครับว่าใครที่รักเรา และพร้อมที่จะสนับสนุนเรา เราลองมาดูและมาอยู่กับเขา เพื่อที่จะให้กำลังใจกันและกัน ให้มันมีมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเขาให้กำลังใจเรา เราก็ให้กำลังใจเขากลับไป พลังต่างๆที่มันจะเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นสิ่งต่างๆที่ออกมาเนี่ย มันจะเกิดพลังงานที่ดี ส่งผลให้เราประสบความสำเร็จยิ่งเร็วขึ้นเข้าไปใหญ่ คนที่ไม่รักเราปล่อยเขาไปเถอะครับ ทำอย่างไรเขาก็ไม่รักเราอยู่ดี อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ปล่อยเขาไป นั่นแหละครับ เขาเองจะต้องอยู่ในโลกของเขาอย่างนั้นต่อไป จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ